กันเถอะ
運が回ってきますよ。
3ดาว เจ๊งจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ จัดไปครับ4ดาวขอให้ได้4ดาวขอให้ได้4ดาว
これはやばいメロ。
อุ้ย1แล้วอุ้ย4ดาว1ตัว4ดาว2ตัวโอ้โห เฮ้ย
世話になる。
4ดาว2ตัว โอ้ โอ้ my fucking god
世話になる。
อันนี้2ดาวโอเค
世話になる。
2ดาวตัวเดิม โอ
私にお任せあれ。
้ จะบอกว่าสุดยอดมาก
よろしく。
ตอนนี้นี่คือโอ้โห2ดาว2ดาวไม่เป็นไรโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทำไม4ดาวเป็นตัวเดิมไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามันคุ้มแล้วแค่นั้นแหละ คุ้มแล้วบอกเลย4ดาวก็คุ้มแล้ว
私にお任せあれ。
โอ้โห
よろしくね。
โอ้โห ว้าว <laughs> เราไปทำไม2อันไม่เป็นไรคือผมเอาสามารถที่จะเอาไปเหมือนกับสวมใส่ให้มัน
運が回ってきますよ。
เพิ่ม damage ได้ซึ่งไม่มีปัญหา อาจารย์อีก700ไหม ใส่700ไหม ถ้าเจ๊งคือเจ๊งถ้าได้คือได้นะ
きっと運が回ってきますよ。
จัดไปครับ นี่คือผมเปิด Gacha แบบ หนาดมาก เจ๊งคือเจ๊งครับ ขอให้ได้4ดาวขอให้ได้4ดาวขอให้ได้4ดาว
ノリノリでいく。
เจ๊งเอ้ยได้4ดาว1ตัว โอ้ อย่าขออย่าเป็นตัวเดิมเถอะ
私にお任せ
<laughs> please ซึมุงี้อย่าเป็นซึมุงี้
あれ。よろしく、キャプテン。
ผมข้ามไปเลยละกัน2ดาวอะไรอย่างงี้
私にお任せよろしく。
นี่ โดราชิคุ โอ้
ご指導よろしくお願いします。
สุดยอด โอ้ my fucking god ต้องขอขอบคุณนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาโคตรโคตร บอกเลยครับว่าอีเวนต์นี้นี่ผมชิลแล้วครับให้โอ้โหยิ้มแล้วสบายแล้วชีวิต
世話になる。
นี่แหละ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกอย่าง
うちに任せとき。
3ดาว แหม่รวยแล้วจังหวะนี้ครับ เปิดมา2 Gacha ครับโอ้โห ต้องบอกว่า สุดยอด โอ้
ドキドキドキ。
โอ้ my god บอกเลยว่า stream นี้อยู่ใน
きっと
YouTube แน่นอนครับ
運が回って、きっと運が回ってきます。きっと運が回ってきますよ。
ดวง จังหวะนี้กำลังดีเลย นี่ครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเราได้ตัวนี้ใช่ไหมนี่เราได้ ชิองมา แล้วเราได้ซึมุงิด้วย
キラキ
ซึ่งมัน4ดาวเหมือนกัน
いいものゲットできますように。
และที่เหลือจะเป็น3 ดาวหมดเลย แสดงว่าเราได้ทุกอย่างในอีเวนต์แล้วครับ เป็นสิ่งที่แบบสุดยอดมากครับนี่เราก็ได้แล้ว
何が出るか楽しみね。
คือแบบ อีเวนต์เนี้ยเราเก็บเรียบเลยครับ ซึ่งเวนต์สงกรานต์ผมนี่
私は本の住人。
สวัสดียุย ซึ่งเรามีเพื่อนแล้ว เรามีเพื่อนแล้ว ตอนนี้เราแบบได้การ์ดมาแบบ
さて、
เรียกว่า
キャプテンって
เห็นไหม เห็นไหม
コレクター？
จะบอกว่า ตอนเนี้ย เซิร์ฟไทยผมนำเซิร์ฟ Japan เรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากว่า 1 2 3 4 5 ผมมีไอเนี้ย5อัน แต่ในเซิร์ฟ Japan เนี่ย ผมมีแค่3ตัวหรือ4ตัวเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเล่นเซิร์ฟนี้กันก่อนไป เพราะว่าผมเล่น2เซิร์ฟไง แล้วก็
さて、
ตอนแรกผมเน้นเซิร์ฟ Japan ผมเล่นมาประมาณก็เกือบปีแล้วล่ะ
何をするの？
ปีละ ปีละ1ปีหนึ่งปีหนึ่งเกือบปีหนึ่งดิ ไม่ใช่ปีหนึ่ง ถ้าปีหนึ่งมันก็เดือน กรกฎาใช่ ผมเล่นตั้งแต่กรกฎาประมาณนั้น แล้วก็แต่เล่นก็แค่เข้ามารับของเฉยๆนะครับ มันก็ไม่ได้อะไร บางทีก็เว้นเป็นเลย โอ้โห เป็นช่วงเลย ยาวๆ เป็นเดือนเลย ซึ่งผมไม่เล่นอะไรแบบที่หนักขนาดนั้นเนี่ย เราสามารถเพิ่มสมาชิกรองได้นะครับ ซึ่ง เราจัดทีมใหม่นะครับ นี่กดแนะนำไปเลย แพ้ไป1นะครับ เดี๋ยว ว่าผมว่าไม่ต้องแนะนำไม่ได้นะ เราจัดใหม่เลย อย่างแรกนะครับ เราจะจัด กดออกหมดใช่ไหมไม่เป็นไร ผมต้องกดออกทั้งหมดนะครับ ไม่งั้นเราก็จะ add ใหม่เข้าไปไม่ได้นะครับ อย่างแรกไม่ได้ตั้ง leader นะครับ เราจะตั้ง leader กันก่อน leader ผมไม่เอายุยละ ถึงแม้ผมจะอวยยุยอยู่ก็เถอะนะ ก็ ไม่ใช่ยุยมันยุยไม่ได้น่ารักนะ คือยุยน่ารัก แต่ว่าด้วยความที่อีเวนต์เนี่ย skin ใหม่มันมาอะไรเงี้ย
精一杯。はい、混ぜて混ぜ。精一杯
ใช่แล้วตัวอีเวนต์อ่ะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับ
精一杯頑張りたいと思います。
ดังนั้นผมเลยเลือกตัวอีเวนต์มา นี่แล้วก็จะใส่ weapon bonus เข้าไปนะครับ
精一 杯頑張りたいと思います。
แล้วก็ดึง weapon bonus จุดนี้อันหนึ่งเราก็จะได้
やっぱあたしで決まりだよね。
โบนัส 20% นะครับ นี่แล้วก็จะใส่
さて、
แต่ทีมเพิ่มอีกนิดนึง
何を。
ใส่อันนี้นะครับ ก่อน ต่อไปเราก็จะใส่ยุยนะครับ ยุยเรา ใส่บวกกับนี่ยุย1ยุย1 ยุย
この組み合わせなら問題
เพราะว่าเรื่องตัวเนี่ย ยังไงเราก็ต้องเอาตัวที่สูงที่สุดมาแล้วใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละ จะเลือกไม่เอา weapon bonus ละกัน เน้น นี่เอานี่ลง
私の出番か。いいだろう。
นี่ลงอีกหนึ่งนะครับ
うちの出番や。
เราจะได้3ตัวมาปะเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ผมเอาไปใส่กับอีกตัวหนึ่งก็ได้ แล้วผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทน
やっぱあたしで決まりだよね。
โอเคเราก็จะได้ leader มา เดี๋ยวทำไม leader เป็นยุย อ๋อผมลืมเปลี่ยน lead ผมต้องเปลี่ยนอันนี้เป็น leader ก่อน แปะ แล้วก็
精一杯頑張りたいと思います。
ไม่ต้องเป็น leader
混ぜて混ぜて。はい、混ぜて混ぜて。うちの出番や。
สิ่งที่โหดที่สุดก็คือ ผมจะให้น้องเหมียวตัวเนี้ย <laughs> น้องเหมียวเลยเหรอ เป็น leader นะครับ leader นี่ก็จะเพิ่มพลังโบนัส แต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่อง leader โบนัสนะ เพิ่ม attack เพิ่ม attack ของขอไข่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ Red Moon เฉพาะ Red Moon เหรอ Red Moon แล้วตัวอื่นเป็น Red Moon ป่ะ ไม่ ตัวอื่นไม่ได้เป็น Red Moon นะครับ เพราะนั้นผมจะไม่เอา leader เป็นตัวนี้ละกัน แล้วยุยล่ะ ยุยทำอะไรได้ ยุยทำอะไรได้
この組み合わせなら問題ない。
อ๋อ Blue Moon เพิ่ม Blue Moon แล้วนี่ล่ะ
うちの出番や。
Green Moon เพิ่มสาย แล้วนี่ล่ะ
はい、混ぜて、はい、精一杯。この組み合わせなら問題ない。
สีฟ้า มีตัวไหนสีฟ้าอีกมั่ง ไม่มีนะครับ คือแต่ละสายนี่ต่างกันหมดเลย แล้วผมจะเอาตัวไหนมาใช้อ่ะ อันนี้ผมกำลังงงมาก ว่าผมควรจะเพิ่ม
うちの出番や。
ไม่ แต่ว่า เราเอาตัวเนี้ย เราก็เพิ่มเน้นแต่ตัวนี้ใช่ไหม
混ぜて。
แล้วในนี้เราก็จะเน้น Attack ตัวนี้ได้นะครับ นี่เราใส่สมาชิกรองไป อาจจะฟังดูไม่เข้าใจนะ แต่ไม่เป็นไร
うちの出番や。
เอาเป็นว่าผมเข้าใจ <laughs> เดี๋ยวโอเค สมาชิกรองนะครับ ก็ใส่ตัวไหนดี นี่ ยุยเลย
この組み合わせなら、
นี่ แล้วก็ยุย
この組み合わせなら問題ない。
แล้วก็อย่าลืมยุยอีกตัวหนึ่ง ไม่มียุยแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เราก็ใส่นี่เข้าไป
やっぱ、あたしで決まりだよね。
ครับ ต่อไปอีกอันหนึ่ง อันนี้ เราก็จัดตัวนี้ไปตัวนี้
精一杯、精一杯、頑張り。
ก็นี่นะครับ
キャプテン、期待してて。
ต่อไปตัวสุดท้ายของเรา เป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี่แล้วก็นี่นี่นะครับ
うちの出番や。
私の。
はい、混ぜて混ぜて。
คราวนี้ทุกอย่างก็จะครบแล้วเราก็ใส่ weapon bonus จุดสุดท้ายไป
うちの 出番や。
เรียบร้อยครับ ขาดยุยนิดนึงจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ใส่ แต่ว่าตัวหมดแล้วไง ผมก็เลยจะใส่เนี่ยนี่ก็เป็น weapon bonus เหมือนกันนะ
私の力、
เพราะตัว
お貸ししますわ。
มันขาดแคลนนะครับช่วงนี้ไม่เป็นไรเรียบร้อยครับทีม1ผมเสร็จแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ leader จะเป็นเพิ่ม Attack แล้วก็ ACC ด้วยเพราะว่า ACC มันก็เป็นความแม่นนะถ้าผมจำไม่ผิด ความแม่นยำใช่ accurate นั่นแหละโอเค ซึ่ง ตัวเนี้ย มันจะเพิ่มให้ตัวเองไง คือไม่ได้อะไรหรอกผมก็เน้นให้เพิ่มให้ตัวเองแหละ
何をするの？
เอานี้เราได้มาแล้วครับเราไปที่รูมตัวเองกันก่อนเราจะมาแต่งตัวกันนะครับอย่างแรกยุยเนี่ยเราแต่งแล้ว ก่อน
私は本の住人。キャプテンは？
เลเวล6เหรอไม่เป็นไรยุยเราแต่งแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะข้ามยุยไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
私は本の住人。
ไอ้มันไม่มียุยชุดว่ายน้ำใช่ไหม ไม่น่ามีนะ ว่าผมที่นั่นไงไม่มีไม่เป็นไร
私は本の。
เราอะสายเมด แล้วไม่เป็นไรนี่ตัวหลักที่เราต้อง เปลี่ยนก็คือตัวที่เราเอาไปเล่นนั่นเองนี่เลย แน่นอนว่ามันต้องมีอยู่แล้ว
何かあったら。
ไม่มีไม่ได้เพราะว่ามันเป็น skin <laughs> หลักเราอยู่แล้วใช่ไหมคือ4ดาวเนี่ย นี่ไง โอ้ โห
また来ちゃった。
แจ่มแมวครับบอกเลย อย่าลืมใส่แว่นตาด้วยเพื่อความโหด นี
私の好みにぴったりです。
่ สุดยอดครับ4 ดาว
何かあったらいつでも頼ってくださいね。
สุดยอด10เต็ม10ครับบอกเลยต่อไปตัวที่2นะครับ เราจัดการไปแล้ว <laughs> จัดการเลยเหรอนี่ตัวนี้
猫ちゃん、猫ちゃん、猫
ซึมุงินะครับ แต่ส่วนมากผมชอบเรียกซึมุกิ
ちゃん。
dress up กันเลยนะครับก็นั่นแหละเหมือนเดิมเราก็จะแต่งตัวชุดว่ายน้ำให้กับ ซึมุงินะครับซึมุงิ
この水着、お気に入りなの。
เมียว ก็ใส่หมวกให้เขาด้วย
うん、
อู
結構ぴったりかも。
้ ยอดน่ารัก
うん、げんこつは嫌だもん。
น่ารัก damage อย่าง
猫ちゃん、猫。
แรงอ่ะ จริงๆตัวที่3นะครับที่เราจะแต่งให้ แต่งแล้วตัวที่4ใช่ตัวที่4ที่เราจะต้องแต่งนะครับคือตัวนี้ เพราะว่าเราเล่น4ตัวไง
うちの走ってるとこは。
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมมีชุดว่ายน้ำไหม น่าจะไม่มีมั้ง นี่เราใช้ชุดนี้แล้วชุดนี้อะไรอ่ะ อ๋อชุด2ของ
ビシッとして
2 ดาวไอ้2 ดาวอะไร3ดาว
ええ感じや。バッチリ決まってるやろ。
อันนี้4ดาวน่าจะใช่โอเคแล้วก็แต่งครบแล้วใช่ไหม
うちの走ってるとこはかっこええで。
เดี๋ยว dress up เสร็จแล้วมันไม่มีหมวกไม่มีอะไรให้ใส่เหรอ ไม่มีจริงด้วย ไม่เป็นไรโอเคนะครับ
うちの走ってるとこはかっこええで。
เราก็ได้มาแล้ว ทีมที่แสนน่ารักของเรานะครับคาวาอี้กันเลยทีเดียวต่อไปเราไปดูเวลูรุนะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ในช่วงนี้
倒して。
นี่ อีเวนต์นะครับ อ้าว เดี๋ยว มันไม่แสดงอีเวนต์เหรอ อ่ะ ชุดว่ายน้ำ มาดูกัน ว่าอีเวนต์นี้จะเป็นไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะพยายาม stream ให้ สั้นที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะแบบ เบื่อกันใช่ไหม เพราะว่า stream 1 ชั่วโมงใครจะกดเข้าไปดูใช่ไหม ก็มีนะจริงๆ อย่างผมนี่แหละ <laughs> พี่ก็ดูนะ มันน่าสนใจก็ดู เพราะว่าผมก็เป็นคนดูคนหนึ่งไง โอเค ไม่ใช่ดิ อะไรลอยออกมา เฮ้ย อะไรอ่ะ น่าเป็นผีดูดเลือดนะครับ ว่ายน้ำมา ซากุระโกะและซีเวีย ซากุระโกะซีเวีย และนายคุงเดินทางมาถึงชายหาดเมืองซึกิโมริ
まだまだいくよ。
อีกอีก
キュピー。
ถ่ายอีก คือปีง แกะ
今度はこっちから。
รอบนี้เอามุมนี้
キュピー。
คือปี ซากุระโกะไม่ซ้อมแข่งว่ายน้ำระยะไกลจะดีเหรอ เอาแต่ถ่ายรูปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ เฮ้
キャプテンにはわかんないの？
กัปตันไม่เข้าใจนะ เข้าใจสินะ
新しい水着ではしゃいじゃう気持ち。シルビーはわかるよね。
ความรู้สึกที่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำใหม่ แล้วมัน เฮ้อ ยังไงล่ะ ซีวี่ก็เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยว การพากย์นี่เป็นอะไรกัน จะเบื่อกันก่อนนะครับ นี่
やあ、新しい水着、悪くない。
ก็ไม่เลวนะ ชุดว่ายน้ำนี้
ほら、
เห็นไหม
だからお願い。
เพราะงั้นถ่ายให้ทีนะ
今度は、海側から。
รอบนี้เอาเป็น ถ่ายจากในทะเล เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เฮ้อ โชคดีที่ใส่ชุดว่ายน้ำมา
ダメダメ、そこじゃ近いよ。
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนั้นมันใกล้ไป
キャプテン、もっと下がって。
กัปตัน ย่อลงหน่อยสิ
そうそう、
แบบนั้นล่ะ
ありがとう、キャプテン。
ขอบคุณค่ะ กัปตัน
桜子感謝の
คำขอบคุณจากซากุระโกะ
キュピーン。
คิวปิง
ねえ、桜子。その、キュピーンというのは、どういう時にするの？
นี่ซากุระโกะ คือปิงของซากุระโกะน่ะ เอาไว้พูดตอนไหนเหรอ เอ๊ะ
そうだな。
นั่นสิ
ほら、
ก็ตอนนี้ไง
キュピーンっていう気持ちの時。
ตอนที่รู้สึกคือปิ๊งยังไงล่ะ โอ้ย
ううん。
เอ๊ะ
わかりづらいかな。
เข้าใจยากไปหรือเปล่าหรือนะ
なんか、体が勝手に動いちゃうの。
แบบตอนร่างกายมาขยับไปเอง
元気な感じ。
ตอนรู้สึกร่าเริงยังไงล่ะ
ごめん。
私にはあまり理解できない。
ขอโทษนะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ เน่ซากุระโกะจะให้ย่อไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
あ、キャプテンのこと忘れてた。
ลืมกัปตันไปเลย แค่นี้พอไหมวะ
キャプテン！
กัปตั
あれ？
น เอ๊ะ
シルビー、キャプテンが。
ซิวี่กัปตันเขา
水中に消えた？
หายไปในทะเลแล้ว เกิดอะไรเกิดขึ้นกันเนี่ย เอ๋ ไม่มี ซากุระโกะอย่ามาทางนี้นะ
え？急にどうしちゃったの？
เอ๊ะ จูเป็นอะไรไปเหรอ
大丈夫？
เป็นอะไรไหมกัปตัน
キャプテン。
ไม่ได้นะ อย่าเข้ามา ขาฉันถูกอะไรดึงไว้ก็ไม่รู้ แล้วกางเกงว่ายน้ำก็หายไปแล้ว เอ๊ะ
それって、
หรือว่า
つまり。
ท่าน โอ้ย ในเรื่องนี้อะไรกัน ก็เป็น story ต่อนะครับ อันนี้เป็นแค่บทนำเฉยๆ แล้วก็มา story กันต่อไปนะครับ เหมือนเกริ่นนำอะไรประมาณนี้ โอเค ถ้ามันยาวไปก็ขออภัยนะครับ แต่จะพยายาม นั่นแหละ ก็ นะ โอเค ต้องขออภัยสำหรับเรื่องเพลงอะไรที่มันกระตุกนิดนึงนะ
でね、キャプテンが海の中にドボーンって突然潜ったと思ったら、
นี่นะนี่นะ อยู่กัปตันก็หายดอมลงไปในทะเล ก็นึกว่าอยากดำน้ำ
うんうん。水着を脱いでたの。変態でしょ。
ที่ไหนได้ไปแอบถอดกางเกงว่ายน้ำล่ะ โรคจิตนะ เฮ้
キャプテンはそんなことしないよ。
กัปตันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
コハちゃん、残念ながらこれは事実だよ。本当だよね、シルビー。
โอ้จัง ขอโทษด้วยนะ แต่นี่เรื่องจริง นะซีวี
いや、
อย่า
桜子の言う通り。
ก็ตามที่ซากุระโกะว่านั่นแหละ
そんなの、
แต่เรื่องนั้นเป็นความจริงแล้วก็
本当だとして、不潔ですわ。
<laughs> ขำที่สุดเลยค่ะ ว่าไงทุกคน ซ้อมลงแข่งว่ายน้ำระยะไกลราบรื่นดีไหม
うん。変態は、
คนลามก
反対。
ลากขาด <laughs> อ้าว พวกเธอจะไปไหนกันล่ะ
シルビー、私たちも行こう。マッチが遠泳大会の練習してるんだって。見に行こう。
บีบี้พวกเราไปกันดีไหม เห็นว่ามัจจิกำลังซ้อมว่ายน้ำระยะไกลอยู่แหละ ไปดูกันเถอะ รอเดี๋ยวสิซากุระโกะ เดี๋ยวว่าเธอเอาเรื่องเมื่อวานไปเล่าให้คนอื่นฟังเหรอ
キャプテン、脱ぐのはせめてヌーディストビーチでやって。
<laughs> กัปตันคะถ้าจะถอดอย่างน้อยก็ไปทำที่หาดเปื่อยเลย <laughs> ก็บอกไปแล้วตั้งหลายรอบ ว่าถูกอะไรในทะเลไม่รู้ดึงขาไว้พอรู้ตัวอีกทีกางเกงว่ายน้ำมันก็หายไปแล้วไงเล่า
うーん。
นี่ไม่ได้โกหกนะ เชื่อกันบ้างสิ สุราโกะกับซิลเวียมาดูมาจิที่ชายหาดเมืองสกิโมริ
あれ、マッチいないな。この辺りで泳いでるはずなんだけど。
อ้าวมัจจิไม่อยู่นี่นะน่าจะว่ายอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
あそこにいる。
อยู่ตรงนู้นแหละ
ほら、沖の方で浮いてるよ。
นั่นไงว่ายอยู่ตรงแถวทะเลไกลๆนู่น
ほんとだ、いたいた。マッチー、かわいい桜子が応援に来たよー。
จริงด้วยจริงด้วยมัจจิซากุระโกะผู้น่ารักมาเชียร์แล้วนะ
ううん？
เอ๋ดูแปลกๆนะ
様子がおかしい。
หน้าแดงไปหมดเลย
マッチ
มาจิเป็นอะไรไปเหรอ
足
ตะคริวกินขาเหรอ
つっちゃった？
ないのだ。
ไม่มีแล้ว
なになに？
เอ๋ว่าไงนะไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
全然聞こえないよ。今そっちに行くから、
จะรีบไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ちょっと待ってて。
รอแป๊บหนึ่งนะ
うわ
เออ
来る
อย่ามานะไปทางนู้นไปว่า
な、あっち行け。
ちょっと、どうしちゃったの？
เดี๋ยวนะ เป็นอะไรไปเหรอ ชุดว่ายน้ำ
水着が。
แบบว่ามันหายไปแล้ว ชุดท่อนบน
ない。
เฮ้
マチ
มาจิ
も何してだったの。
ก็ไม่ใช่ เมื่อยเหรอ
バカを言うな。泳いでたら突然引っ張られて。
พูดอะไรบ้าๆน่ะตอนว่ายอยู่จู่ๆชุดมันก็โดนดึงไป
うん？それって、キャプテンの言っていたことと。
ที่กัปตันพูดเลย
なんだこの気配は。
อะไรเนี่ย ลางสังหรณ์นี่มัน
うん？
マッチ、
มาจิเป็นอะไรไหม
大丈夫？
นี่ครับก็ต่อไปเราก็จะ battle นะครับ จัดไปครับเราไปลองทีมใหม่กันนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวหลังจากที่ battle เสร็จนะครับก็ขอ end stream ไว้จุดนี้นะครับแล้วก็แล้วเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะเพราะว่า แน่นอนว่า ผมจะ อะไรแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวทำไมผมใช้ทีม2เลือกทีม1ก่อน1นะครับนี่ทีมหลักของเราแล้วเราก็เลือกแปะนะครับ มีเอฟเฟกต์แปะนะ โอเคครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ
お出かけしよう。
โอเคนะครับรอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอโหลดยาวๆ <laughs> ที่ผม stream มาตอนนี้ 25 นาที 40 กว่าวินะครับซึ่งผมจะตัดลง YouTube ประมาณ 20 นาทีนะก็คือเราจะเริ่มตรงที่เปิด Gacha นั่นแหละถ้าดูใน YouTube ก็นั่นแหละครับ ตามที่ได้ดูเลย แต่แชท twitch อาจจะรกนะ แต่ตอนนี้ผมตั้งเป็นเกมโอสุไว้
オルタニャ変身。
แล้วปัญหาคือเกมโอสุมันก็นั่นแหละ
たくさんツンツンするよ。
มันค้างอยู่ตรงนั้นไง แต่ไม่เป็นไรเนาะ โอเค ต่อมา
しばき倒したる。
ครับ ผมชอบใช้ skill อ
はい。
จัดการเคลียร์ไปเลยแป๊ะแล้วก็จะได้มาแล้วครับ ผ่าน1 turn แบบชิวๆครับ ตอนนี้
さあ、次はドイツや。
ผู้อย่างเด็ดอะ
遊んでもらおうっと。
เขาบอกว่าทีมเราเนี่ย นะมีสีฟ้า2แล้วก็ชุดว่ายน้ำ2ไม่เลยที่ดีว่าโอ้ต้องบอกว่า ผมนี่รักซูมุกิ จริงๆคือซูมุงินะ แต่ว่าผมเรียกซูมุกิแล้วกัน ซูมุงิเนี่ยมี skill อ3 skill ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วมี poison 1 skill รักเลยครับ <laughs> โอเคครับ ผมลองใช้ ulti ดู เพราะว่าไงก็ตายอยู่แล้วครับ
いけるいけるで。
อู้ Soul Link อีกจัดไปยังไงก็ตาย 100% นะครับ
にゃんにゃん。にゃんにゃん。楽しい気分にゃ。
เหมียวกันเลยทีเดียว อู้จัดไป critical นะ นี่คือเวลแรกนะ อู้ critical 300 เวลแรกนี้ไม่ธรรมดานะครับ
あれ？まだいるの？
ยัตต้าสำเร็จแล้ว
お掃除。
เดี๋ยวเหรอ ยังไม่จบยังเดี๋ยวสิ ยังไม่จบเหรอเอนะเป็นคำแปล ผมฟังพอฟังไอ้ญี่ปุ่นออกบ้างแหละ
おかえりなさいませ、ご主人様。
นี่ต้อนรับกลับค่ะ
それではご一緒においしくなーれ。
อันนี้แค่ตัวเดียวนะครับ
責務を全うします。
แล้วเราก็จัดการออีกตัวหนึ่งโอ้อันนี้ก็อ skill อทั้ง2 skill ทีมถือว่าดีมากนะครับ
行きますよ。
ผมนี่โชคดีมากเลยที่ได้
夏の日差しパワーで
เปิดได้ตัวนี้ สุดยอด
一網打尽ですよ。
บอกว่าผมนี่ซาบซึ้งเลย
歯ごたえのない相手やな。
ชนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วล่ะ <laughs> ถ้าไม่ชนะนี่แหละแปลกเทปเราก็จะได้ อันนี้น่าจะเป็นของอีเวนต์นะ ของอีเวนต์เก่าผมไม่ได้แลกเลยไง <laughs> โอ้อัพเวลนะครับ เวลอัพรัวๆนะครับ โอ้7เวล <laughs> เดี๋ยวอัพ7เวลเลยเหรอครับเดี๋ยวผมขอแลกของแล้วจบเกมแล้วกันนะครับ เราจะแลกของ เอ็นท็อปนะครับนี่ว่าผมจะแลกอะไรนะครับ เราจะแลกกันที่จุด คุกกี้ใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อ2 32 อันใช่ไหม นี่ผมเอา super power ก็ไม่ได้ แลกมา3อันนะครับ แลกอันที่แลกได้ก่อนนะครับ รายแรกแค่นี้แหละ เพราะว่ายังไงมันก็มีค่านะครับ ก็ว่าจะจบการ stream แล้วนะ แต่อยากให้ดูอะไรกันนิดนึงนะครับ คือ เดี๋ยวผมไม่ได้เข้าตรงนี้ผมจะเข้าไปที่ Member นะครับ
私は本の住人。
โอเค เข้าผิดอัน
さて、
แล้วก็ช่องเก็บสมาชิกนะครับ
キャプテンってコレクター？
ตอนนี้ผมจะเน้นอัพตัวนี้เลย เพราะมันเป็นตัวหลักของผมนั่นเอง วู้ น่ารัก เราจะ power up เขานะครับจะ power cookie นะครับ เราจะได้เวล19 นะครับ เพราะว่าเรา power up ไปนะครับ กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆนะครับ
爪が鋭くなった。
แต่ ต้องโตเร็วๆก็ได้นะ โรลี่นี่แหละ is the best <laughs> โรลี่ is the best เวล19 นะครับ นี่ครับ damage HP อะไรจะเพิ่มนะครับ โอเค ก็การ stream ครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ผมไม่ได้กะจะ stream เยอะขนาดนี้นะแต่ว่าต้องขอขอบคุณนะครับ
キャプテンって、さて、
อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่ทำให้ผมได้ Gacha มาแบบ เยอะมาก ครับก็นั่นแหละครับ
ドキドキ、ドキドキ。
ตอนนี้คือ หมดเกลี้ยงแล้วครับ ไม่มีเหลือแล้ว
運が回ってきますよ。
นะครับ
キラキラのがいいな。
จะหมดวันที่ 11 มีนาใช่ไหมโอ้ดีนะผม
いいものゲットできますように。
อัตราการแสดงทศนิยม 3 ตำแหน่ง
何が出るか楽しみね。
อ๋อ โอเคครับ อัตราการ drop น่าจะเยอะ
草木も全牛蜜炊き。
เยอะอยู่ไหม ผมไม่แน่ใจแต่อาจจะน้อยมั้งผม แต่ว่าผมอาจจะโชคดีประมาณนี้ โอเคครับ เรียบร้อย ก็จบการ stream แล้วนะ แล้วเจอกันครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ
桜米
แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
広さ。
ก่อนนอน
お、そんなに触りたいの？